ไปวิ่งวิ่งไปถึงท่าเรือ
ขอบคุณนะคะ
ก็จะถ้าได้ที่
ไม่น่าให้เลยป้า
เอ้าอะไรนะ
ไม่น่าให้
ไม่ใช่ป้าไม่ใช่ป้าคนละคน
อะไรนะ
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ป้าไอ้เหี้ย
ใครเนี่ย
มั่วแล้วไอ้ฟิล์มเอ้ย
อันนี้ใครเนี่ย
กูเจอเขาวิ่งมากูเลยชวนเขาวิ่ง
อ๋อเหรอ
ใครป้าใครป้า
ผิดคนผิดคน
โทษโทษโทษผมขอโทษ
ครับขอโทษครับ
ผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วย
นับด้วยป่ะว่ากี่คนอ่ะ
เตรียมนะ
โอ้ยฟูรี่เอ้ย
จิกจิกหัวได้ไหม
โอ้โหเฮีย โอ้ สาวกินน้ำเขียว
อย่าบอกใครอย่าบอกใคร
Nope. พี่สาว มันไม่ทันแล้วพี่
โอ้อะไรเนี่ยทำไมเขาวิ่งเร็วกันจังเลยอ่ะ
เขาออกก่อนน่ะ
เป็นดิ
ที่หนึ่งได้เท่าไหร่
ที่หนึ่งได้แสนหนึ่ง
แล้วที่สองอ่ะ
ที่สองก็จะลดลงเรื่อยๆ
ที่สองเจ็ดหมื่นห้า
ใครได้ที่สาม
ที่สองห้าพัน
ผม
คุณมาตอนไหนเนี่ย
เมื่อกี้ไง
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใครได้ที่หนึ่ง
โอเคที่หนึ่งมานี่กับผมเลย
ลิสาได้ที่สามนะ
ผมได้ที่สาม
ใครได้ที่หนึ่งเฮ้ยปะทู
ถ้าผมให้ลิสาที่สาม
ปะทูได้ที่หนึ่งว่ะ
สี่หกหนึ่งครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ปะทูได้ที่หนึ่งว่ะ
แบ่งสัก
ไม่ไม่เอาเอาเงินไปตั้งใหม่เปล่าแล้วก็มาวิ่งใหม่
แบ่ง สักเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้ไหมคะ
อีกรอบ
โอ้โหงั้นก็เอาไปหมด
ไอ้ฟิล์มมาเดี๋ยวขึ้นรถมา
น้ำไม่งไม่วิ่งว่ะ
วิ่งจำเหี้ยเลยไป
ไอ้ที่สากินน้ำเขียว
เฮ้ยเพิ่งไปรับไอ้นั่นก่อนไปรับไอ้ไอ้ปะทูก่อนรับไอ้เขียว
ปะทูน่าขวดอีกอะ
เออเฮ้ยไอ้ปะทูไปเร็ว
ที่วิ่งทางมาวะ
ปะทู
ไปด้วยสิ
ปะทู
เรียบ
รับมา
หมอหมอผมกลับด้วยหมอโอเคโอเคกลับเลยไม่ต้องรับหมอไปไปไป
Nope.
ปล่อยหมอทิ้งไว้เลย
อ้าว
อ้าวไอ้ฟิล์มมึงหลุดมาได้ไงล่ะ
ไม่รู้ ติดไหม
แป๊บนึงนึง
ไป
ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ
double พี จี ฮะ
มันจำเป็นมันจำเป็น
มันจำเป็นมันจำเป็น ปะทูเบิกรถมา
เอารถเอ่อหรูๆมา โอ้โหหรูชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยรถคันนี้บรรทุกได้กี่โลวะ
ยี่สิบห้า
โอ้โหแม่งใหญ่กว่าไอ้หกสิบโลอีก
เออเหี้ยมันใหญ่กว่าขับโชว์ไปไหนแล้วไม่ต้องไปรับมัน
พวกเราอะ
ฮะ เฮ้ยไปรับไอ้นั่นดิไอ้อะไรวะ
ไอเอฟ
ไอเอฟกับไอ้อะไรไอ้ไอ้ควย
ไอ้ขวด
เออขวดไปเหมือนกันเนี่ย
มันไปแล้วมึงอ่ะ นี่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  ไม่ใช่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 ไอ้นี่บีเค
ไปแล้วมั้งไอเอฟอ่ะ
ดูดูไปดูดิบนบนไปดูหน้าชายหาดดิ
เดินไปเถอะมึงอ่ะ
ไอ้แก๊งนี้กวนตีนชิบหายเลย
ถึงว่ามันถึงได้มี story ไงนั่นน่ะ
ผลักผลักกูตกน้ำเมื่อกี้แย่งแย่งที่ไอ้แย่งที่สี่กู
แย่งอะไรนะ
แย่งที่สี่
จริงอ่ะ
ผมเลยตกไปอยู่ที่ห้า กวนตีน
ผมวิ่งมาทางนี้
ทางตรงเลย
ตรงตรง
เฮ้ย
โอ้ยไอ้หมอเวเดอร์
หมอเวรเลย
เอฟเอฟไป
ขับรถแบบนี้ขอขึ้นรถเลยแล้วกัน
เอฟเดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูมารับมึงจะให้กูนี่
ขโมยรถด้วย
ขึ้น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 
ไอ้ปลาทูอ่ะรถปลาทูเฮ้ยรับปลาทู
ไอ้ที่ไอ้ไอ้ไอ้คนได้ที่หนึ่งอ่ะมึงเดินไปเลยชิบหายฉา
เฮ้ย โอซีแล้วเว้ยไม่ไหววะ
จับราคา
โอเคครับ
นี่ครับมอไซค์มาแล้วครับ ส่งแก๊สก็ไวส่งหมูกระทะก็ดีครับผม
คันนี้เหรอ
ใช่ครับบิดหน้าตั้งครับผม
คันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ขึ้นขับครับผมขึ้นขับก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าสัมผัสที่แท้จริงเป็นยังไงครับ อาร์ สิบห้า ท้าแข่งได้เลยนะ
มันรุ่นเดียวโอดะไหมวะ อู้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 หูปิวครับ สุลต่านแม่งจะเปเลยเหรอ
เออมันไม่ไม่
เพื่อสาวใช่ไหม
ใช่ไอ้เหี้ยกูซื้อไหมกูซื้อโอ้โหมึงซื้อราคาเท่ากับกลุ่มเราเลยมึงจะขายให้เขา
เดี๋ยวมึงตายแน่ไอ้สุลต่าน
ไอ้เหี้ยเออหาไม่ได้หาง่ายๆไปขายสองไม้ล้านสี่กูรับมาก็สองไม้ล้านสี่
เดี๋ยวถ้าเจอตัวนะเราใส่หน้ากาก
กูจะวิ่งหัว
แล้วก็ฉุดสาวไป
ไม่ไม่ไม่ฉุดสาวฉุดไอ้สุลต่าน
เออเออลักลักพาตัวไป
ตีผู้หญิงให้นอนแล้วก็อุ้มมันไปไหมล่ะ
เออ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 
ได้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 
ไอ้เหี้ยแต่ไม่มีไม้
แล้วให้สาวให้สาวมันมาไถตัว
ไอ้ต้องต้องไปเปลี่ยนสีไอ้เหี้ยเอ้ยสีรถก็เปลี่ยนไม่ได้ต้องเอารถคนอื่นไปคันนี้มันจำได้ว่าคือใครอ่ะ
เออ รถใครวะ
ใครไปดีวะ
โทรหาก็ยังโทรหาก็ยัง
โทรแล้วโทรแล้วป้าป้ากำลังมา
ไปปล้นรถที่โรงพยาบาล
ลงมาไม่มีรถเมื่อกี้ผ่านแล้ว
ไปไปหากาลาดเอารถที่อะไรก็ได้ไปกาลาดเดี๋ยวเอาคันนี้ไปกาลาด
มึงโดนกูแน่ไอ้สุลต่าน
ถอดเสื้อถอดอะไรหมดเลยนะถอดเสื้อถอดอะไรหมดเลยนะ
พวกนี้แม่งไม่ใช่แบรนด์เนมนี่หว่า
รถไหน
เสื้อผ้าน่ะดูเสื้อผ้าพี่ด้วยดิน้อง
เออดูด้วยดูด้วยดูด้วย
ไร้สาระไม่สนแบรนด์นงแบรนด์เนมของกระจอก
เอากระจอกเหรอ
ของกระจอกเดี๋ยวกูว่าตายกันเองเลยเดี๋ยวสุลต่านไม่ฟักไม้มาตีตายหาเลยเดี๋ยว
แสนหนึ่งเลยนะนี่รองเท้าคู่นี่แพงแต่รองเท้านี่แหละ
รองเท้าแตะนี่มีค่ามากกว่าอีก
คุยเลยเลยป้าขี่เลยป้าขี่รถแรงกว่ากูอีกนะกูบอกเลยดู
ไหนวะอยู่ไหนวะโอ้
นี่เลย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 
เฮ้ยป้ามาคนเดียวเหรอ
กว่ากูอีกอะ
ไอ้ก๊อตไปไหนอะ
เฮ้ยรถใครเนี่ย
รถป้านั่นแหละรถ
ป้าป้าจีนก๊อตไปไหน
ซื้อมาใหม่เหรอ
ใช่ใช่ล้านสามไปล้านสอง
ป้า
โอ้โห
อย่างแรงอะแรงกว่ารถกู
เฮ้ยป้าไม่พูดอ่ะ
สามล้านค่าซ่อมหนึ่งครั้ง
ไม่เดี๋ยว
ไม่ยืมยืมรถยืมรถ
สาระก่อน
แล้วป้าเอา
ล้านไง
สาระก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปคุยกับกาลาด
เอ้า
นาทีละแสน
โหนาทีละเอฟให้นาทีละล้านอ่ะ
เอาโอนตังมาก่อนเลย
โอ้ยยังไม่ทันได้ใช้เลย
สิบสิบสิบนาทีแสนหนึ่งว่าโอนมาเลย
โอ้ยยังไม่ทันได้ใช้เลย
ทำไม
ดูครับดูครับคุณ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 ชายครับคุณคุณชายอยู่ที่ไหนครับผมจะเอาธุรกิจซื้อขายนะครับ
ใครใครมาขายฮะ
อ๋อผมผมไอ้นี่ไงตัวแทนนะฟูครับ
อ๋อได้ฮะได้เดี๋ยว
อยู่อยู่แถวไหนครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมไปหาก็ได้ อยู่บ้านนะครับ
รอรอกระดาษรอกระดาษก็ได้
คุณคุณชายจะมากะลาดแล้วครับ
ใช่ครับ
อีกนานไหมครับผม
แป๊บเดียว
อ๋อแป๊บเดียวครับผมโอเคครับบอกให้ไปรอกะลาด
นี่ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บุไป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 
ไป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 รวมพลเสียงเล็กนะมึงอย่าลืมเสียงเล็ก
ไอ้จับมันจับมันจับจับจับ
เอาไปเอาไปเอาไป
ไปเอาขึ้นรถขึ้นรถไอ้ป้าป้าป้าเอาขึ้นรถป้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 าขึ้นรถขึ้นไปขึ้นไปไอ้สุล
ทำไมมันลง
ไอ้ไอ้จับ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 มันจับมันจับมันจับมัน ไปไปขึ้นมันรอดได้อย่ามันรอดได้จับมัน
เอาขึ้นรถไปขึ้นรถเร็วเอาขึ้นรถเร็ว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 
เอาขึ้นรถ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 
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ทำอะไรกัน
ไปเลยไปเลยไปไป
ทำไมยอมเราเต็งออกไป
ขึ้นรถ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 ติดก่อนติดก่อน
ไอ้เหี้ยสุลต่านไปแล้วไปแล้ว
ค่ะ
ไปจับมัน จับสิจับจับ
อ๋อปรับวงเล็กน่ะ
จับ
Nope.
จับ
โอ้ย
ไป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  สุลต่านขึ้นรถเร็ว
เอ้ยหนู
สุลต่านจะซื้อ
โอ้ยจะชน จับมัน
ประตูให้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูขอดูเบอร์เขาก่อน
ใครอะ
สุลต่านหนีไปไหนมามอบนะ มามอบเร็วมามอบมามอบ
จับ
สุลต่านมามอบสุลต่านเฮ้ยเฮ้ยมามอบเฮ้ยเฮ้ยกูมีกูมีความคิดขึ้นรถขึ้นรถ
สุลต่านมาแล้วสุลต่านมาแล้ว
สุลต่านขึ้นรถขึ้นรถเลยขึ้นรถไปไปไป
ไปไป โอ้ยมันหลุดได้ตรงรถยนต์ตรงรถยนต์ เอารถยนต์รถยนต์ รถยนต์รถยนต์
จากเขาใช่ไหม คุณคุณผู้หญิงครับ
ค่ะ
คุณขอซื้อไม้จากเขาใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อขออะไรแล้วไม่มีตังค์
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วอ้าวมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
เฮ้ยเฮ้ยใครจับกูอยู่ไปไป
สุลต่านกูสุลต่านกูจับจับ จับ เอา
แต่ขอให้ชาติหน้าเราเราเกิดมาเจอกันอีกนะ
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถสุลต่านสุลต่าน
เอา
เอาขึ้นรถ
ไม่ไม่ไปเหรอ
จับสุลต่าน
จับมันจับจับคุณชายจับคุณชายไป
ฮัลโหลทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ย
ไม่รู้ว่าจะ
โอ้ย
เออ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 ผิดคนหรือเปล่าคะ
ไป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 เอาป้าไปเอาป้า มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันไปไหนแล้ว
ดี
ไอ้เหี้ยสเต็ปเสียงของเขาเลยกูเจ็บคอไอ้สัส
จับลมสุลต่าน
นี่แขวเปล่า
จับมาสิ
จับมาจับขึ้นรถสิจับสิ
ไอ้
จับสุลต่านขึ้นมาจับขึ้นรถ
เอาเลยจ้ะ
จับเลยขึ้นมามามานี่
โอ้ยไอ้รถไปไหนเนี่ยไอ้รถ
ไอ้รถเอา จับสุลต่านจับเร็ว
ไม่ใช่กู
จับมาจับ เรียบรถ
จับมัน ขึ้นรถไม่ใช่คนนั้นกูจะเอา
จับสุลต่าน เอาไป
เอาคุณชายคุณชายคุณชาย
เอาขึ้นรถ
จะไม่กูตายห่าแล้วไอ้ไม่ใช่กู
ให้สลบให้สลบชกชกให้สลบก่อน
ยกให้มันเอา
กับลีนไม่ลง
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถสิเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถไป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  เอารถมาเอารถมา สเต็กชิว กูเจ็บคอ
Two hours later.
โอ้ยใครเนี่ยโอ้ยผิดเลนเหรอ เฮ้ยขับไปดิไอ้ฮัน มึงจอดทำควยอะไรเนี่ยขับไป
เอาชนแน่ๆเลย
เร็ว
โอ้ยเด็กปัญญาอ่อนเอ้ย ไอ้ตัวฟังเล่น ไปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นรถมาสิ
ไอ้เหี้ยขึ้นเร็ว
รถดีๆขับพังหมดไอ้ชิบหาย
เป็นโจรเหี้ยเลยโจรเหี้ยอะไรที่โง่มากเลยทำเหี้ยอะไรครับไม่เป็นอย่าง
สมัครเล่นนะไอ้เหี้ยอย่าไปคิดมากเลย
What the fuck?